เรื่องแรกวันนี้ต้องเตือนภัยกันด้วยสำหรับเรื่องฟืนไฟ เพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานเนี่ยบ่อยครั้งเหลือเกิน เมื่อวานนี้เพิ่งนำเสนอโรงงานเฟอร์นิเจอร์ที่จังหวัดตรัง ล่าสุดเป็นโกดังเก็บสินค้าและเศษผ้าที่สมุทรสาคร วอดทั้งหลังนะครับ คาดว่ามูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจำนวนมากและรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คัน ระดมกำลังฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมไหม้โกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่ง ในตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มนะครับ กว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้ต้องใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง เพราะว่าเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงครับ เนื่องจากด้านในโกดังเนี่ยเขาใช้เป็นสถานที่เก็บเศษผ้าแล้วก็เศษด้ายที่เหลือจากการใช้ในอุตสาหกรรมการทอมีเป็นจำนวนมากแล้วนี่แหละครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ความร้อนของเพลิงนะครับทำให้ตัวอาคารวอดหมดทั้งหลัง จนโครงสร้างหลังคาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันยุบตัวลงมาครับ รวมถึงร้านขายของเบ็ดเตล็ดที่ขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาท อยู่ด้านในโกดังก็ถูกไฟไหม้วอดไปด้วย แต่เคราะห์ดีนะครับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต เนื่องจากขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีคนงานทำงานอยู่ด้านใน มีเพียงเจ้าหน้าที่เฝ้าโกดังคนเดียวแล้วบริเวณรอบๆก็เป็นป่าด้วยเป็นต้นหญ้าล้อมรอบนะครับไม่ได้มีบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียง ทราบว่าโรงงานแห่งนี้เพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่นานครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณห้าไร่ ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญเจ้าของโรงงานมาสอบปากคำพร้อมให้เจ้าหน้าที่วิทยาการจากกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ เรื่องของค่าเสียหายเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ